สาวน้อยสู้ชีวิต เผยเรื่องราวก่อนจะมาเป็นยูกิเพ็ญผกา นางเอกหมอลำดาวรุ่งที่อายุน้อยที่สุด มีแต่คนรักมาลัยเงินเต็มห้อง เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ที่มีความตั้งใจอยากให้พ่อแม่ สบายตั้งแต่ 8 ขวบ และเธอก็ได้เริ่มต้นสายประกวดตั้งแต่ 9 ขวบ เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ และแล้วโอกาสก็มาหาเธอ เธอจึงได้คว้าไว้ และมีชื่อเสียงโด่งดัง ยูกิเพ็ญผกา นางเอกหมอลำดาวรุ่งมาแรง แห่งคณะหมอลำน้ำวิหก เล่าเส้นทางชีวิตก่อนจะสมหวัง ได้เป็นนางเอกหมอลำตั้งแต่อายุเพียงแค่ 13 ปี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ รักและเอ็นดูเปมาลัย ให้คืนหลายหมื่น เจอด่านทดสอบสุดหินหลายด่าน และทางเดียวที่ทำให้ผ่านมาได้ คือต้องสู้ ยูกิเล่าให้ฟังว่าเธอเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น คุณพ่อเป็นชาวญี่ปุ่น คุณแม่เป็นชาวจังหวัดชัยภูมิ แต่แทบไม่มีภาพจำของผู้ให้กำเนิด คุณพ่อท่านเสียชีวิตตั้งแต่หนูเกิด ก่อนมีพ่อเลี้ยง อดีตนักร้องนักดนตรี วงหมอลำซิ่ง เข้ามาเติมเต็มความอบอุ่น และสอนร้องหมอลำ จุดประกายความฝัน ให้อยากเป็นนางเอกหมอลำ ตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หรือตอนมีอายุได้ 9 ขวบ พ่อกับแม่พาเดินสายประกวดเกือบทุกจังหวัดเลยค่ะ ออกรายการทีวีด้วย ยูกิเล่าว่า เส้นทางศิลปินของเธอ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเมื่อตอนอายุ 11 ปี พ่อแม่สนับสนุนให้เป็นนักร้องรถแห่ เพราะอยากให้ลูกได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพื่อที่จะได้มีความเคยชินกับการแสดงบนเวที เมื่อมีโอกาสได้ขึ้นเวทีใหญ่ ๆ จะได้ไม่ตื่นเต้น ก่อนจะมาสมัครเป็นสมาชิกคณะหมอลำ นามวิหก ปีแรกๆยังไม่ได้เป็นนางเอก ก็หาประสบการณ์มาเรื่อยๆ ยากมากค่ะ ไม่มีอะไรง่าย ไม่มีอะไรสะดวกเลย นอนกลางคืนกินกลางทราย ขับถ่ายกลางทุ่งนา ยูกิฉายภาพให้เห็น ความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ แต่เมื่อมุ่งมั่นที่จะเป็นนางเอกหมอลำแล้ว ก็ต้องสู้ พอมาปีที่ 2 พี่นกบอกว่าจะให้หนูเป็นนางเอกนะ ดีใจและภูมิใจค่ะ มันเป็นความฝันของเด็กน้อยคนหนึ่ง เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก เราได้ทำงานแล้วนะ มีค่าจ้างด้วย หลังจากได้รับโอกาสทองจากนกพงศกร หัวหน้าคณะหมอลำน้ำวิหก ความสวยใส บวกกับความสามารถสะสมมาตั้งแต่เยาว์วัย ทำให้เธอขยับขึ้นมาเป็นนางเอกหมอลำแถวหน้า ในเวลาอันรวดเร็ว มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แห่เปมาลัยน้ำใจไม่ขาดสาย บางคืนที่ทำการแสดง ได้มาลัยน้ำใจมากกว่า 80,000 บาท ซึ่งเธอยกรายได้ให้คุณพ่อคุณแม่ทุกสตางค์ค่ะ